ครับวันนี้มาสำรวจเส้นทางนะครับวันนี้ทางเข้าน้ำตกโกรกอีดกครับระยะทางเดินเท้า ประมาณสี่กิโล อันนี้เป็นทางห้วยที่ข้ามเข้าน้ำตกนะครับ วันนี้น้ำใสมากนะวันนี้มาตอนหน้าฝนแล้วน้ำเยอะ นะฮะ ด้านหน้าตรงนู้นน่าจะเป็นเส้นตรงนู้นน่าจะเป็นเส้นทางเข้าน้ำตกนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าไว้ค่อยมา ลุยกันวันนี้เรามาสำรวจเส้นทางเฉยๆนี่นี่ตรงนี้น้ำตกนะครับ อันนี้วันนี้มาป่าแอนะครับ
มาอีกแล้วครับมาผู้อีกแล้วครับ
ตอนนี้เราได้คนขับรถมามาด้วยคือพี่ตั้มเราครับยืนเยี่ยวอยู่นู่นครับ <laughs> อันนี้อันนี้ชมหน้าคนขับคนละขับของเรานะครับวันนี้จะมาส่งขับรถเราส่งขึ้นเขายอดยอดเขาเขาเจ็ดคนนะครับ พี่ตั้มพี่ตั้มณบางน้ำผึ้ง นี่ นี่พี่แอดกำลังเซลฟี่ครับ มีความสุขเหลือเกิน สู้ๆครับ รอเลยรอเลย เกิดแล้วอ้าว โชว์โชว์นูดโชว์นูด รีวิวสวยนะ โอ้ โอ้ยกัด เล่นเล่นหมดแล้ว